ที่ตั้งใจเข้าไปหาเธออ่ะเพราะอยากได้ความรัก แต่สิ่งที่ได้กลับมามันกลับกลายเป็นความเจ็บปวด สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ครับที่ติดตามผลงานของนัทหน้าช่องและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวในหมู่บ้านของนัททุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้อัดคลิปเนี่ยพร้อมกับความสดชื่นกันอีกแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านในครอบครัวทุกคนทุกท่านจริงๆครับเมื่อวานนี้ตระกูล วี ไอ พี ของนัทครับก็ต้องบอกว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปอีกแล้วกับซุปเปอร์ วี ไอ พี วี ไอ พี หนึ่งและ วี ไอ พี สอง ครับก็มาเต็มมาครบจบกันทุกระบบครับก็เรียกได้ว่าตื่นเช้ามารับทรัพย์กันไปอีกแล้วก็ใครที่อยู่ในหมู่บ้านในครอบครัวและติดตามผลงานของนัทเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังรับชมคลิปของนัทอยู่แต่ยังไม่ได้เข้าร่วมหมู่บ้านและกำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลดีๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของนัทครับทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวเนี่ยเข้าไปที่หน้าต่อต่อของนัทใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นรายการฟุตบอลหรือว่าโปรแกรมฟุตบอลที่ค่อนข้างบางตาครับแต่นัทเจาะลึกเข้าไปดูในหลายๆคู่มีความน่าสนใจและสำหรับสามคู่ที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้จะเป็นคู่ไหนกันบ้างในคลิปนี้ไปชมกันได้เลยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีสองรอบเพย์ออฟครับวันนี้โบคุมครับจะเจอกับทางด้านของดุสเซลดอฟครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเขามองว่าทางด้านของโบคุมเหนือกว่าครับกับโจทย์ที่เปิดมาให้โบคุมต้องเอาชนะเท่านั้นถึงจะแฮปปี้ครับซึ่งสำหรับคู่นี้เจาะลึกเข้าไปดูไส้ในและดูจากกระแสก่อนลงเตะในวันนี้ครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่บอลรองอย่างทางด้านของดุนเซลดอฟได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานของโบคุมเองอยู่ในช่วงที่กำลังลุ่มลุ่มดอนดอนคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้มาตรฐานของทีมตกไปค่อนข้างเยอะครับโบคุมเองห้าเกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึงสามเกมสวนทางกับทางด้านทีมเยือนครับอย่างด้านของดูเซลดอฟครับก็ต้องบอกว่าผลงานโดดเด่นเสียเหลือเกินสำหรับช่วงหลังที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ให้กับใครเลยครับเก็บชัยชนะไปถึงสามเกมจากห้าเกมหลังและเสมอไปสองเกมเพราะฉะนั้นรูปแบบเกมวันนี้เจอกันสนุกแน่นอนครับและที่สำคัญถึงก่อนลงเตะเนี่ยเขาจะมองว่าทางด้านโบคุมเหนือกว่าแต่กระแสภายในลึกๆแล้ววันนี้โบคุมเองไม่ค่อยมีความน่าสนใจเลยครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับนัดเชื่อว่าทางด้านดุนเซนดอฟครับจะยันเสมอได้ในเก้าสิบนาทีเป็นอย่างน้อยหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่เอาชนะเลยก็เป็นได้ให้เลือกมองไปที่ดุนเซลดอฟได้เลยครับ คู่ที่สองครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ฮอลแลนด์พรีเมียร์ได้เลยครับเป็นทางด้านของ เอฟ ซี อูเทคจะเจอกับทางด้านของร็อกเตอร์ดัมนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเขามองว่าอูเทคเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยครับหนึ่งตุงเพื่อเสมอตัวก่อนครับต้องมีตุงที่สองถึงจะได้เฮ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของภาพรวมและกระแสวันนี้ทางด้านของอูเทคเองดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่ร็อกเตอร์ดัมได้เลยครับก็ต้องบอกว่าภาพรวมช่วงหลังเนี่ยอูเทคเองครับมีสะดุดและแผ่วให้เห็นแบบชัดเจนสองเกมหลังสุดเนี่ยแพ้และทำได้ดีที่สุดแค่เสมอเท่านั้นส่วนทางด้านทีมครับอย่างทางด้านของร็อกเตอร์ดัมเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานตอนนี้ครับเกรดฟุตบอลไม่ได้แตกต่างจากอูเทคเลยบวกกับฟอร์มที่ค่อนข้างดีห้าเกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมและเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมเพราะฉะนั้นในเกมวันนี้ครับสู้กันสนุกอย่างแน่นอนครับร็อกเตอร์ดัมเองดูไม่ค่อยเสียเปรียบสักเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบจากฟอร์มเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับร็อกเตอร์ดัมครับมีโอกาสยันเสมอในเวลาเก้าสิบนาทีหรือแย่ที่สุดก็จะแพ้ทางด้านอูเทคไม่เกินหนึ่งประตูครับจบเจ้ายกเย้ากันไปสำหรับคู่นี้เลือกวัดใจฟุตบอลสองหน้าครับอย่างทางด้านของร็อกเตอร์ดัมได้เลยครับวันนี้ร็อกเตอร์ดัมเฮแบบแน่นอนครับท้ายครับคู่ที่สามที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์ได้เลยครับไปทางด้านของวอเตอร์ฟอร์ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด็อกเฮดาสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าเจ้าถิ่นอย่างวอเตอร์ฟอร์ดเนี่ยเหนือกว่าเล็กน้อยครับจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งแต่ถ้าชนะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับดูจากกระแสวันนี้ครับและเจาะลึกเข้าไปดูภาพรวมของทั้งสองทีมให้แล้วสำหรับคู่นี้แนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างวอเตอร์ฟอร์ดได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานของวอเตอร์ฟอร์ดเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่อาจจะไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นแต่ก็ยังไว้ใจได้ทรงบอลยังค่อนข้างดีครับห้าเกมหลังภาพรวมเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมบวกกับวันนี้ครับยังได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างด็อกเฮด้าเนี่ยอยู่ในช่วงที่ขาลงจริงครับห้าเกมหลังจากภาพรวมเก็บชัยได้เพียงหนึ่งเกมและปัญหาหลักๆครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ด็อกเฮด้ารับบทออกไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยกว่าแปดเกมแล้วครับที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครได้เลยทำได้ดีที่สุดแค่เสมอเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับมองย้อนกลับไปในเรื่องของ Head to Head เองก็ต้องบอกว่าห้าเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยวอเตอร์ฟอร์ดสามารถกำชัยจากด็อกเฮด้าไปได้ถึงสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดที่เจอกันเพราะฉะนั้นดูเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันเสียเหลือเกินครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับวอเตอร์ฟอร์ดมีโอกาสเปิดบ้านเบียดเอาชนะได้ให้เลือกเชียร์ไปที่วอเตอร์ฟอร์ดได้เลยครับและนี่ครับคือทั้งหมดของค่ำคืนนี้กับฟุตบอลสามคู่ที่น่าเลือกเชียร์กับผมเดอะนัทครับใครผ่านเมนคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยครับและจะเจอกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้และอย่าลืมนะครับใครที่ติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องอยากได้มากกว่านี้อยากได้เน้นกว่านี้อยากได้หนักกว่านี้ครับง่ายนิดเดียวตามเข้ามาเจอเจอกันในหมู่บ้านได้เลยขอเพียงเปิดใจเข้ามารับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเข้าไปที่หน้าต่อต่อของนัททางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขสวัสดีครับ